ให้คนดิจิวาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ผมกับแอดมินฮุคุโตะไซเกนอีกครั้งนะผมกับเกม Touhou Lost Word นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดตู้กาชาที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะผมกับอีเวนต์ part 2ของอีเวนต์นี้นะครับผมซึ่งก็คือ ตู้ของโคกาสะชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้กันนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีตู้ Ultra Festival Daily Forever Player นะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะตู้นี้เนี่ย มึงเปิดได้พวก L1 มึงข้ามไปมึงเปิดไปเรื่อยจนกว่ามึงจะได้ Ultra Fest ที่มึงไม่มีอ่ะ ถ้ามึงไม่มีสักตัวมึงได้สักตัวหนึ่งอ่ะมึงกดเลยไอ้แค่ <laughs> มันต้องได้สักตัวไอ้ Ultra Fest อ่ะเออแล้วถ้าใครเปิดได้แต่ L1 อ่ะผมเนี่ยมิโนริโกะคือไม่ต้องเอาไอ้แค่แม่งมันไปออกกิเลสตู้อื่นอยู่แล้วเออ มานี่เป็นตู้โคกาสะนะผมตู้ Beach Baseball and Boo นั่นเองนะครับผมเป็นตู้ของโคกาสะ C3 นะครับผม ซึ่งผมก็จะมาเปิดกันนะผมโดยเรามีงบประมาณให้โคกาสะกินเต็มไปเลยนะครับผม5 multi นะครับผม หรือเปล่าวะถึงวะเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ถึงอย่างน้อยขอ4แล้วกันนะไม่รู้ว่าเงินจะถึงหรือเปล่านะผมเพราะงั้นไปเปิดกันเลยนะผม สิ่งที่ผมหวังขอออกเลเซน L1 จะมาทำภารกิจไว้ผมเผลอขายไปแม่งทำภารกิจ beginner ไม่ได้เลยแม่ง นะ มี connecting นะผมขอดูหน่อยแต่ spell card เอ้ยไม่ใช่ spell card story card ใหม่เออไอ้นั่นก็อยากได้นะ เอองั้นมาดูกันนะผมได้หรือเปล่า แตกเพี้ย หวังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตู้นี้ ตู้ C อ่ะมันหวังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เว้ยเออผมก็ยังไม่ค่อยอยากหวังเลยว่ามันจะออกโคกาสะหรือเปล่า แถมถ้าให้เทียบอ่ะผมไปรอหวังพวกตัว C3 หลังจากนี้ดีกว่าเพราะว่าพวก C3 อ่ะมันเก่งกันแทบจะทุกตัวเลยอ่ะได้ใบใหม่ เย่ Red Oil Money Flow นะผมใบใหม่ เออวิเกิลโอเคไป multi ที่2นะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย มา ไม่น่ามีอะไรโอเค skip เลยแล้วกัน ไป multi ที่3แล้วนะครับผม เราจะมาเกลือโชว์คนดูอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแม่ง เกลือโชว์คนดูเลยกูทีนี้ <laughs> มา multi ที่4นะผมไปเลย ไอ้แม่งไม่มี connecting บ้าเหี้ยเกลือจริงเกลือจัง มา multi สุดท้ายนะผมขอ ใช้ ความเชื่อนะ กดไปเรื่อยจนกว่ามันจะได้นะ ไปเอาเลย พี่ เกลือเรียบร้อยนะผม นี่กูมาเกลือโชว์คนดูเนี่ย โอ้โห โคตรแย่ มาเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวคลิปนี้มันสั้นไปเดี๋ยวมาบอกคนดูว่าผมใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นตอนนี้นะผมจะมีภารกิจ beginner นะผมซึ่งผมก็เลยได้ทำคลิปแปล mission beginner ไว้แล้วซึ่งใครอยากได้คำแปลนะผมเดี๋ยวผมจะแปะผมจะเอาคลิปส่วนนั้นมาแปะให้ดูผมว่า mission เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างผมก็มาเคลียร์กันได้นะครับผม
นี้นั่นเองเป็นภารกิจพิเศษนะเป็นภารกิจที่แจกอุด้งเกะกับ Medicine นะ Medicine นี่ดีมากนะอุด้งเกะนี่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยแหละมา ก็เป็นภารกิจที่ผมแนะนำให้ทุกท่านทำครบ ทุกทำ ภารกิจนี้ให้หมดนะ เพราะมันจะมีภารกิจนี้ด้วยก็คือ เคลียร์ 7 week task หรือก็คือภารกิจรายสัปดาห์ตรงนี้นะเพื่อที่จะเอาเพชร50 เมตรเลยนะ
โอเคนะครับผมทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับการเปิดตู้กับอีเวนต์กับเกม Lost World ในวันนี้ มันไม่มีอะไรเลยแบบมาเกลือโชว์คนดูอีกแล้วอ่ะ <laughs> ซึ่งก็ไว้มีโอกาสเราจะกลับมาใหม่นะครับผม <laughs> แต่ผมก็ไม่หวังนะว่าเราจะได้โคกาสะนะครับผมแต่เราก็นั่นแหละนะ ก็ต้องเกลือตามระเบียบเพราะเราดวงดีได้เบียร์คูเลนมาแล้วไงแม่งมันตีเดียวออกเลย <laughs> โอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้ผมสำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่หน้าใต้คลิปนี้ได้นะผมทั้งหมดก็ประมาณนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ